ต้นเท่าครก ใบปรกดิน ต้น ตะไคร้เห็นไหม แล้วถ้าต้นเท่าแขน ใบแล่นเสี้ยว คือต้นกล้วย ไม่ใช่ เป็นต้นอ้อย ส่วนต้นกล้วยนั้น คือ ต้นเท่าขา ใบวาเดียว ต้นมันเท่าขาจริงๆต้นกล้วย กล้วยนี่มี หลายพันธุ์ เขาจัดว่าต้นกล้วยนี่เป็นพืชเศรษฐกิจโลกเลยนะ ในในเรียกว่าในสิบอันดับเป็นพืชเศรษฐกิจ ปลูกง่าย มาตรฐานที่สุดเขาก็ชอบปลูกกล้วยน้ำว้า แต่ถามถามว่าทำไม ถึงไม่ค่อยปลูก กล้วยหอมชาวบ้านชาวบ้านนะเขาไม่ปลูกกล้วยหอมเขาบอกปัญหามันเยอะคือ มัน กล้วยหอมนี่ต่อเครือเนี่ยเครือนี่มันใหญ่มากนะ บางทียกคนเดียวก็หนักแอ้แหละ มันใหญ่ บาง และบางครั้งยังไม่ทันจะแก่เลยต้นก็ล้มเสียก่อนก็ต้องใช้ ไม้ค้ำจุนเพื่อไม่ให้ต้น ล้ม ต้นต้นกล้วยหอมเนี่ย เอ๊ะแล้วกล้วยหอมยังยังมีวิเศษไปกว่านั้นอีกก็คือกล้วยหอมทอง เราก็หาซื้อได้ง่ายๆที่ เซเว่น กล้วยหอมทองแล้วอร่อยด้วยแล้วเที่ยวนี้วันนี้ที่ต้องพูดเพราะว่า กล้วยหอมอันนี้ได้ลูกผลใหญ่กล้วยนี่เขาเรียกเป็นผล เอ่อมาจาก หวีและหวีมาจาก เครือโอ้มันได้หลายสถิสเต็ปนะ จากเครือมาเป็นหวีแล้วมาเป็นผล กล้วยกล้วย ทานได้เลย แต่ถ้ากล้วยหอมนี่จะทานวันละมากๆไม่ได้นะเพราะว่าท้องจะขึ้นมันมัน มัน เป็นกล้วยที่ มีลมอ่ะทานเข้าไปแล้วมีลมเยอะแต่ถ้ากล้วยที่ทานง่ายที่สุดแล้วก็คุณภาพสูงที่สุดก็คือ กล้วยน้ำว้าแต่ในเมื่อไม่แต่ถ้าให้เลือกนะระหว่างกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้า อืมกล้วยหอมมันมัน รสชาติมันอร่อยแล้วก็หอมด้วยแต่ทำไมจะต้องไหนๆกล้วยหอมแล้วทำไมจะต้องมามีทองด้วยอืมมันเป็นกล้วยหอมทองเพราะว่ามัน พันธุ์พิเศษกว่ากล้วยหอมธรรมดาก็เลยเรียกว่ากล้วยหอมทอง